สำเร็จได้ในปีเดียว แค่ทำ3ข้อนี้ 1. คุณต้องเปลี่ยนการเป็นของคุณ วันนี้คุณต้องสวมตัวคุณว่าเป็นคนคนนั้นก่อน คุณต้องเปลี่ยน being ของคุณว่าคุณเป็นคนคนนั้นแล้ว เมื่อคุณเปลี่ยน being เปลี่ยนการเป็นของคุณ มันจะเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึกของคุณ แล้วมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็ว วันนี้ถ้าคุณต้องการอยากจะประสบความสำเร็จเร็ว คุณต้องโฟกัสที่การเปลี่ยนตัวตนของคุณ เมื่อคุณเปลี่ยนตัวตนของคุณ อารมณ์และความรู้สึกของคุณมันจะเปลี่ยนไปด้วย แล้วคุณจะสวมการเป็นของคนคนนั้น เช่น วันนี้คุณอยากเป็นคนที่หุ่นดีสุขภาพดี คุณก็ต้องสวมตัวเองให้เป็นคนที่หุ่นดีสุขภาพดี ด้วยการไปดูว่าคนที่เขาหุ่นดี คนที่เขามีสุขภาพดี เขาทำตัวยังไง เขาทำตัวแบบไหน เมื่อคุณรู้ว่าคนที่เขาหุ่นดี คนสุขภาพดี เขาออกกำลังกายทุกวัน คุณก็สวมตัวเองลุกขึ้นมาออกกำลังกายทุกวัน เมื่อคุณออกกำลังกายทุกวันทุกวัน คุณก็จะเปลี่ยนไปเป็นคนคนนั้นได้อย่างที่คุณต้องการ ดังนั้นถ้าอยากจะสำเร็จเร็ว คุณต้องสวมการเป็นเปลี่ยน being ของคุณให้เป็นคนคนนั้น แล้วคุณจะสำเร็จได้เร็ว 2. ทำทันที คนสำเร็จทุกคนเขาจะลงมือทำทันทีโดยที่ไม่รอเวลาหรือว่าเดี๋ยวก่อนหรือรอให้พร้อมก่อน รอให้ perfect ก่อน เขาจะลงมือทำเมื่อมีไอเดียอะไรเกิดขึ้น มีความคิดดีๆอะไรเกิดขึ้น เขาจะทำณตอนนั้นและทำให้มันเสร็จ เพราะการที่คุณจะได้ผลลัพธ์จากสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องลงมือทำและต้องทำให้สำเร็จ เพราะถ้าคุณทำไม่สำเร็จ มันก็จะยังไม่เกิดผลลัพธ์ ดังนั้นผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อคุณลงมือทำและทำสิ่งนั้นจนจบมันถึงจะเกิดผลลัพธ์ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตคุณให้สำเร็จเร็วขึ้น คุณต้องทำทันที โดยไม่ต้องรอให้ตัวเองเก่งก่อนหรือว่างหรือ perfect ค่อยลงมือทำมันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สำเร็จได้เร็ว 3. พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นทุกวัน ไม่มีใครหรอกที่ทำเหมือนเดิมทุกวันทุกวันโดยไม่มีการพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น แล้วจะสำเร็จเพราะคนสำเร็จทุกคนเขาจะพัฒนาทุกครั้งที่เขาลงมือทำถ้าคุณพัฒนา 365 วัน คุณก็จะเก่งขึ้น 365%ถ้าคุณเก่งขึ้น 365%คุณก็จะเป็นคนที่สำเร็จได้เร็ว ดังนั้นทุกครั้งที่คุณลงมือทำทุกวันทุกวัน คุณต้องพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าวันที่ผ่านมาทุกวันทุกวัน แล้วคุณจะเก่งขึ้น คุณจะเชี่ยวชาญขึ้น และนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ นี่คือ 3 สิ่งที่คุณทำ1ปีมันจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไป และเป็นคนประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการ